ฟังเสียงน้องอ้ำไปพลางๆ แล้วก็ ฝากพี่นโมกับน้องเจนนี่ด้วยนะคะ
ธนากรด้วยเพกัสครับ ช่วงนี้ก็พบกับเพลงช้าๆไปก่อนนะครับผม ต้องจากบ้านนา ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร หนุ่มทบสองโลกอีสาน มาประจำการชายแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงภัยวาเว
ขอบคุณมากนะคะ
ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเลแขวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปื
สุขภาพแข็งแรงค่ะสาธ
น บ้านเกิดเมืองนุอน ที่จำจากจรตอนนี้ ลมดึกโชยมาวิววี คงหลับฝันดีกันตลอดคืน หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวนเพื่อจนเหลือเนินเดินเงาดาวตกเสียงนกกลางคืนแล้วซ้อมเสียงปืนจากชายเขาไกล ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวยาวีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา เทือกเขาบูดง ทาบทำเหมือนไกลมากมายความรักกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนย้ำตีสามกว่า เสียงโอละเหของแม่แววมา หัวใจควรว่าคิดฮอดบ้านเด ก็มาร่วมทำบุญกันได้นะครับผม ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวยาวีกับบ่าวอีสาน เคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย หมดประจำการกลับบ้านเมื่อไร เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา เทือกเขาโบดง ถ้าข้าเหมือนไกลมากมายความลับ กี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมในน้อยกอดปืนยืนย้ำตีสามก็กว่า เสียงโอละเหของแม่แววมา หัวใจควรว่าคิดทอดบ้านนี้ อยู่ป้อมในน้อยกอดปืนยืนย้ำตีสามก็กว่า เสียงโอละเหของแม่แววมา หัวใจควรว่า คิดฮอดบ้านนี้
ฝากชื่อไว้ด้วยน้องอ้ำธนากรไมทองคำเอิร์ธเวกัสโอ้โหชื่อยาว
ขอบคุณครั
ชื่อยาวมาก
บ
หนุ่มน้อยมีอนาคตไกลคนนี้นะคะ